ขณะนี้การประชุมเรื่องสิ่งแวดล้อมระดับโลกหรือว่า คอป ยี่สิบเจ็ด ยังไม่จบนะคะ ยังเดินหน้าอยู่ที่ประเทศอียิปต์ ซึ่งเรื่องที่ประเทศที่กำลัง พัฒนาหรือว่ากลุ่มประเทศที่ยากจนเรียกร้องจากประเทศที่ร่ำรวยมากกว่า ก็คือการชดเชยความเสียหายในกองทุนที่เรียกว่า Loss and Damage ขณะที่ไทยเป็นประเทศที่ถูกกระทบจากปัญหาสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเป็นอันดับ เก้า ของโลก ด้านหนึ่งก็มีคำมั่นที่จะให้ไว้ในเวที คอป ยี่สิบเจ็ด นะคะ แต่ด้านหนึ่งเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยก็ได้กลายเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาเหลื่อมล้ำในไทยค่ะ ติดตามรายงานจากคุณกัญญารัตน์เรือนใจจากศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติค่ะ
เลือกซื้อบ้านสักหลังหนึ่ง พี่ใช้อะไรในการตัดสินใจเลือกซื้อบ้าน
น่าจะเป็นทำเลก่อนครับ
อยากได้ที่แบบว่าเดินทางสะดวก
ไม่แพงเกินไปแล้วก็น่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เราจะค้นหาทำเลที่แบบว่าเสี่ยงน้ำท่วมในอนาคตหรือเปล่า จะเสี่ยงไฟไหม้หรือเสี่ยงแผ่นดินไหวอย่างเงี้ยเรารู้ไหมว่าจะไปหาข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน
ยังไม่ได้ศึกษาแบบเต็มที่อะครับ
น่าจะเป็นกรมทรัพย์ธรณี
ไม่ไม่รู้ค่ะแต่ก็ต้อง search หาก่อน
ราคาและความสะดวกในการเดินทางเป็นคำตอบแรกๆที่คนส่วนใหญ่หาข้อมูลประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อที่อยู่อาศัย ตรงข้ามกับข้อมูลความปลอดภัยของที่อยู่อาศัยที่คนส่วนใหญ่ยังไม่ทราบ
ลาดกระบังจุดที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้นะคะ คือหนึ่งในเขตกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกที่ถูกลดทอนพื้นที่แฟลตเวย์ค่ะ ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนสถานการณ์โควิด พื้นที่บริเวณนี้มีการซื้อขายบ้านเดี่ยวสูงเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมกว่า สองร้อยหกสิบ แห่งค่ะ ใกล้สนามบิน สิบ กิโลเมตร และยังอยู่ใกล้ทางเข้าออกมอเตอร์เวย์ด้วยค่ะ
เพื่อให้เห็นภาพว่าปัญหาการเข้าถึงที่อยู่อาศัยอย่างปลอดภัยยังไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร คือพื้นที่สีขาวทะแยงเขียวที่หมายถึงพื้นที่อนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรมในผังเมืองกรุงเทพมหานครฉบับใหม่กำลังถูกลดทอนโดยเฉพาะ โซนตะวันออกตะวันตก จากเดิมมีอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองร้อยสาม ไร่ เหลือ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ นั่นหมายความว่าพื้นที่ว่างที่เคยเป็นพื้นที่รับน้ำหรือทางไหลของน้ำกำลังถูกแทนที่ด้วยอาคารบ้านเรือน เมื่อเส้นทางน้ำถูกขวางด้วยสิ่งก่อสร้าง จะทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมตามมา
ข้อมูลภัยพิบัติก็อยู่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับกลายเป็นข้อมูลมันไม่ลิงก์กัน ข้อมูลเรื่องอาคารอยู่ที่กรมโยธาและผังเมือง ข้อมูลโรงงานอยู่ที่กรมโรงงาน มันกลายเป็นข้อมูลพวกนี้มันกระจัดกระจายตาม หน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละหน่วยงานแต่ถ้าเราในอนาคตเองเนี่ยนะครับถ้าเป็น Single Command เนี่ยคล้ายๆกันครับผังเมืองที่เมืองนอกเนี่ยเขาเริ่มต้นจากเชื่อในผังเมืองก่อนข้อมูลทั้งหมด คนวิเคราะห์ที่ดีที่สุดคือผังเมืองนะครับเอาข้อมูลนี้มาวางก่อนมันจะทำให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายจาก Single Command นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันเดียว
ไม่เพียงแค่ผู้ที่อาศัยภายในประเทศ แต่คนทั่วโลกสามารถเข้าถึงข้อมูลความปลอดภัยในการอยู่อาศัยของประเทศญี่ปุ่นได้แบบเรียลไทม์ เช่น การตรวจสอบพื้นที่ความปลอดภัย การคาดการณ์ความเสียหาย การแจ้งเตือนภัยพิบัติต่างๆ หรือการป้องกันตัวเมื่อเกิดเหตุ
ถึงคุณจะไปซื้อที่ดินแปลงหนึ่งสมมุตินะหรือจะหาที่ปลูกบ้านที่หนึ่งมันไม่มีใครบอกคุณหรอกว่าไอ้ตรงนี้มันมันเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนและทำไมมันถึงเสี่ยงและเหตุผลของความเสี่ยงตรงนี้มันมาจากใครนะฮะเพราะฉะนั้นพอมาเกิดเหตุขึ้นมามันก็แก้แต่ปลายทางอุ้ยเอากระสอบทรายมาสร้างรั้วสร้างแอร์ป้องกันไปแก้กันที่ปลายเหตุทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย คุณถูก คุณไม่มีใครบอกคุณเลยว่าพื้นที่นี้น้ำมันต้องท่วม
นักวิชาการตั้งข้อสังเกตว่าการที่ประเทศไทยไม่มีเว็บไซต์กลางสำหรับรวบรวมข้อมูลด้านภัยพิบัติ อาจทำให้ประชาชนไม่มีข้อมูลความปลอดภัยในการอยู่อาศัย เช่น เขตลาดกระบัง ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและเป็นหนึ่งในพื้นที่รับน้ำของกรุงเทพมหานคร กลับพบว่าช่วง สิบ ปีที่ผ่านมามีสถิติจำนวนบ้านเดี่ยวเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง รวม สามสิบห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ กัญญารัตน์ เรือนใจ ศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้าน